5 MinutesPodcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
เตรียมตัวพบกับการ collab สุด Exclusive สำหรับแฟนๆ Mission To The Moon ปากกา Lamy X Mission To The Moon 2021 Limited Edition มีทั้งแบบหัวลูกลื่นและหัวหมึกซึม ให้ทุกคนได้เก็บสะสม สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission To The Moon สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ เรายังอยู่ที่ TheFrame นะครับ แต่ก็ใกล้ละใกล้จะจบแล้วนะฮะ ตอนวันนี้ชื่อว่าความรู้สึกในวันพรุ่งนี้ยากเกินจะคาดเดานะฮะจริงๆนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับการ forecast ของตัวเราเองนี่แหละอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราใช้บ่อย เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกตัวแต่ว่าเราใช้บ่อยมากนะครับ ทุกๆวันเราจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะโดยตัดสินใจจากปัจจุบันนะครับ เช่นวันศุกร์อยากดูหนังก็ต้องจองตั๋วหนังนะครับ ถ้าเกิดไกลหน่อยนะฮะจะไปเที่ยวก็ต้องจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออะไรก็ตามนะฮะบางคนอาจจะถึงขั้นคิดว่าแบบตอนงานศพเราจะจัดงานยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะนี่คือการคาดการณ์ไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตของเราอาจขึ้นอยู่กับความแม่นยำของการคาดการณ์ด้วย นะฮะ ความแม่นยำของการคาดการณ์ในปัจจุบันเกี่ยวกับความรู้สึกในอนาคต อันนี้คือ คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูพวก research จะรู้ว่าการคาดการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกของเราในอนาคตเนี่ยนะครับ เราคาดการณ์ได้ไม่แม่นเลยนะฮะ ลองคิดถึงสถานการณ์สักอันหนึ่งแล้วกัน สมมุติบอกว่าคนกินซุปเต้าเจี้ยวตอนกลางวันนะครับ หลังจากกินเสร็จเขาก็กำหนดเมนูกลางวันในวันถัดไปทันที อาหารที่คนคนนี้ชอบคือซุปเต้าเจี้ยว ถึงกระนั้นโอกาสที่เขาจะเลือกกินซุปเต้าเจี้ยวเป็นอาหารกลางวันในวันพรุ่งนี้คงน้อย เพราะเขาคิดว่าถ้าพรุ่งนี้กินซุปเต้าเจี้ยวเหมือนเดิมก็คงจะเบื่อนะครับ อาจจะอยากกินข้าวกินสปาเกตตี้กินอะไรก็ว่าไป แต่ว่าผลการสำรวจกลับพบว่าความพึงพอใจเมื่อได้กินซุปเต้าเจี้ยวในวันถัดไปนั้นมีสูงกว่า เพราะก่อนจะถึงเวลาอาหารกลางวันของพรุ่งนี้ เขาจะต้องกินอาหารเย็นและอาหารเช้ารวมอีก2มื้อ การกินซุปเต้าเจี้ยวเป็นอาหารกลางวันอีกครั้ง จึงไม่ใช่การกินอาหารชนิดเดียวกันต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามทำไมคนคนนี้ถึงไม่เลือกทางที่สร้างความพึงพอใจให้กับตัวเองมากที่สุด นั่นก็เพราะในเวลาปัจจุบันเราไม่สามารถจินตนาการถึงอนาคตได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ สมองของเราเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ความรู้สึกเกิน 24 ชั่วโมงได้อย่างแม่นยำนะฮะ ตอนที่คาดการณ์จะเกิดปรากฏการณ์หดตัวของเวลานะ 24 ชั่วโมงระหว่างวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเวลามันสั้นลงมาก เพราะขณะที่จินตนาการได้ตัดเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงนั้นออกไปนะฮะ ยกตัวอย่างอาหารกลางวันเนี่ยชัด คือจินตนาการเราตัด detail อีกตั้ง 24 ชั่วโมงนี้ออกไป ทำให้รู้สึกว่าอาหารกลางวันพรุ่งนี้ กับอาหารกลางวันที่เรากินอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ มันต่อกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต่อ แล้วก็เพราะเรารู้สึกว่ามันจะต่อกันเนี่ยจึงพยายามไม่กินอาหารชนิดเดียวกันติดกัน2ครั้ง นะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในระหว่าง 24 ชั่วโมงนั้นเนี่ยอย่างน้อยต้องกินอาหาร2มื้ออาจจะมีของว่างอีกนะฮะเราอาจจะดื่มด้วยนะครับอาจจะมีประชุมเจอเพื่อนอะไรต่างๆนะและมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างนั้นมากมาย ถึงกระนั้นเรากลับรู้สึกว่าปัจจุบันและอนาคตเกิดขึ้นต่อเนื่องกันเลยโดยหลงลืมเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆระหว่างนั้นไป ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้สึกกับประสบการณ์อันนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับลองไปเปิดตู้เย็นดูนะฮะหรือตู้เก็บพวกเครื่องเทศก็ได้นะครับ เราจะเห็น ซอสวัตถุดิบอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ไม่เคยใช้เลยสักครั้งเนี่ย ในตู้มาคุณอาจจะเคยทิ้งมันไปหลายรอบแล้วด้วยซ้ำแต่ก็ยังมีอีกนะครับ ยิ่งเป็นครอบครัวที่ซื้อของสัปดาห์ละครั้งยิ่งมีวัตถุดิบที่ยังไม่ได้ใช้สะสมไว้จำนวนมาก เพราะเป็นการวางแผนการกินอาหารล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ด้วยความคิดที่ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ชอบมากแค่ไหนก็ไม่สามารถกินอาหารชนิดเดียวซ้ำๆได้จึงซื้อวัตถุดิบของอาหารชนิดอื่น แต่เมื่อถึงเวลากินจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเตรียมอาหารที่กินบ่อยๆท้ายที่สุดแล้วซอสหรือวัตถุดิบอื่นๆที่เคยซื้อไว้เพราะความทะเยอทะยานในการทำอาหารเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่ในตู้เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยจริงมากเลยกับพวกเครื่องเทศของฝรั่งอ่ะใครที่ชอบอ่านหนังสือทำอาหารจะรู้ว่า เวลาทำอาหารฝรั่งมันก็จะมีพวกเครื่องเทศที่เป็นขวดๆนะครับที่เป็นแห้งอ่ะเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็จะจินตนาการว่าแบบฉันจะทำของนู่นของนี่อะไรเงี้ยแต่เขาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำนะฮะหลายอย่างก็ใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งมาไว้อย่างนั้นนะบางทีบางอย่างไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ ดังนั้นจากเรื่องนี้เนี่ยเวลาต้องเลือกว่าจะทำอะไรในอนาคตการเลือกสิ่งที่ชอบที่สุดซ้ำๆอาจจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างปลอดภัย ต้องจำไว้ว่าการเลือกแบบนี้จะทำให้เราได้รับความพึงพอใจจริงๆมากกว่าตอนที่เลือกอะไรหลายๆอย่างไว้รวมๆกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู